ยอมรับเลยมาเนี่ย
ไปแจ็ครู้ไว้แล้ว
ครับสวัสดีครับนี่คือชมหน้านักบอลทีมพชรวมเพื่อนพช
ชนะแล้วครับชนะ
โอ้ชนะหักปากกาเซียนใช่ไหม
ปากกาเซียน
ไม่ได้หักซื่อๆแล้วเผาปากกา เผาทิ้งเลย
ตอนแรกที่เบิ้งเนาะ 3-1 เด้ พอไปซื้อ กับเขากลับมาจังได๋ค่อยว่าชนะ 6-4 โอ้โหสุดยอดเลย ครับสวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่งฟุตบอลนะครับเนาะเป็นการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ 40 บวกนะครับ ชิงเงินรางวัล ทั้งหมดประมาณ 20,000 บาทนะครับที่สนาม M2 Sport Club นะครับ อันนี้ก็เป็นมือที่ 4แล้วครับ เป็น นัดสุดท้ายของแต่ละทีมนะครับของรอบแรกนะครับ กะมาเบิ่งว่าทีมทีนาชาติส่งเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยสิเข้ารอบถึง2ทีมบอลนะครับเนาะ ตอนนี้ทีมสีเหลืองเนี่ยทีมหลวงพ่อเนี่ยสีเหลืองเนี่ย ก็ได้เข้ารอบแล้วครับแต่ว่าต้องมาเบิ่งว่าสิได้เข้าอันดับ1หรืออันดับ2ของสายนะครับเนาะ กำลังสิลงสนามครับกำลังอยู่ในการยืดเหยียดหรือในการเตรียมพร้อมๆนะครับ เนี่ย ผู้จัดการยงกลับมาครับ ว่าแม่นไอ้ ลาสีขาแล้วสิบ่กลับไปใส่สีเหลืองอีกบ่แม่น <laughs> โอ้พี่เวียนบ่มาเว้ยมื้อนี้หลวงพ่อบ่มาเว้ย เป็นไงผู้จัดการสมพรพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมเข้ารอบแน่นอน
เข้ารอบแน่นอนการันตี
แต่เขาที่หนึ่งหรือที่สองมา
สุดยอดครับ
เราจะเจอกันในรอบชิงเท่านั้นใช่ไหมเราจะเจอรอบชิงที่หนึ่งนะว่างั้นเลย รอบที่แล้วครั้งที่แล้วเรา ไม่ถึงนะ
ตอนเบิ้งครูก้อนอันนั้นรุ่นว่าอัน เฮาสิจัดโตจังไดสิเล่นจังไดเนาะ บัดนี้มารุ่นว่าอัน
ที่หนึ่งหรือที่สอง
โอ้ แล้วมานี่ลีว่ะบ่แม่นเป็นน้ำมันสอท่อมาบอกจังไดเราไปใส่ บ่น่าเชื่อเลย จาก 3-1 แม่จังได๋ก็กลับมา อ๋อนี่ทีมงานแม่บ้าน บ่ครับ ครับ นี่
เมื่อกี้ ไปเอาไหม ไม่จะเฝ้ากินไรเสียพอเลย เอาเลยอ่ะ
กินข้าวนอกบ้านครับ เขาเจ้าว่าทีมเฮาเนี่ยเป็นตามาอยู่แท้พะนะว่า มวนพะนะ มีทุกอย่าง อุดมสมบูรณ์เนาะอยู่เนาะกินก็บ่อึดบ่อยาก แต่ว่า เห็นกล้องเขานี่ก็อุ่นใจแล้ว มีข้าวเหนียวพร้อม2กล่อง
ครั้งที่9นะครับ
แม่นหยังเนาะทางพุ้นน่ะ
เอาก่อนอีกแล้ว
ครับ บรรยากาศนะครับ นี่โค้ช
มาเข้ามา เซ็ต เซ็ต มา สักมา สัก เริ่ม โค้ช โอ้ย
ที่บัญชาโค้ชทีมไหนเนี่ย แสนสถานใช่ไหม
อะไรครับ
วันนี้เป็นโค้ชทีมแสนสถานใช่ไหม
โค้ชจำเป็นแสนสถาน
<laughs> นี่บรรยากาศของการแข่งขันนะครับ <laughs> Man of the Match วะ แมน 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 นี่รางวัล Man of the Match อันนั้นมันตัวละ 150 บาทไปเด้ Man of the Match เนี่ย
เป็นโลโก้แบบนี้ด้วย
<laughs> ตอนแรกสั่งซื้อแม่นบ่ สั่งซื้อมา บัดนี้เขาสงสัยร้องเบสได้ยินมั้ง ก็เลยจัดให้เลย <laughs> เลยได้รางวัล Man of the Match เลย บ่แม่นครับ ยิงหลาย ยิงหลาย เล่นดีอีหลีครับ สมที่เพิ่นให้รางวัล Man of the Match อยู่ดอก
มันน่าสิได้แต่แมตช์ที่สองเลย
แมตช์ บ่ แมตช์ที่แล้วครูเจี๊ยบเด้
นี่ยิงสองลูกนี่บ่แฮตทริก
เออ
นำเอา นำเอา ยังบ่ได้
เอาคือว่าแมตช์นั้นยิงสี่ลูก
สี่ลูก ห้าลูกครับ
เออ ห้าลูกคือบ่ได้
ห้าลูก ผมยิงเข้าประตูเขาเจ้าสี่ลูก ยิงเข้าประตูเจ้าของลูกหนึ่ง
โอ้โห นั่นล่ะ นั่นน่ะ ลูกที่ยิงเข้าของเจ้าของล่ะเพิ่นเลย เออ เลยให้ประตูทีมตรงข้ามแม่นบ่
<laughs>
เขาเจ้าปลอบใจ รางวัลปลอบใจ ก็เรียกตนรางวัลปลอบใจเลยให้
วุฒิพงศ์นะครับ วุฒิพงศ์นะครับ
เอ้า ยิงกันแล้วติ ฟังพุ่น
ทีมชาติ ทีมสปอร์ต ทีมพล ตูต้า
ทีมคนมาเต็มเลย
เออ
คิดว่าคนมันแบบว่าต้องวัดกัน
บ่เป็นหยัง สู้กันไปตามเกมกีฬาครับ
ลงรถไปแล้วเนาะ
ตามเกม ตามเกม สู้กันไปตามเกมกีฬา ไม่เป็นไร
คิดถึงประวิตร วสุนทราไหมพะนะ โอ้ เพื่อนสนิทกันนะครับ แต่ว่า
เอามาดูเกมในสนามครับ มาดูเกมในสนาม นี่
ที่ไปซ้อมมาได้ยังไง แกใส่เสื้อประวิตร วสุนทรา
ฉลองเอาหน่อย เอาหน่อย เบอร์ 69 อ่ะ
จากลูกนี้ไปด้วยอุบัติเหตุทางรถกันนี่แหละ ใกล้ๆ กับโชต้า
โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ไปดูในคลิปนะพี่ต่อ พี่บัญชา บอกแกไปดูในคลิปนะเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปไว้ช่องน้าชาตินะ สกอร์เท่าไหร่พี่บัญชาสกอร์เท่าไหร่ครับ เอาดิ แสนน้ำบ่ แสนสถานสีดำนะครับนำอยู่นะครับ หลายลูกอยู่นะครับ อันนี้มีผลไหม ไม่มีนะ หมายถึงว่าตกรอบทั้งสองทีมแล้วอ๋อเล่นเพื่อสปิริตเนาะออกกำลังกายโอ้สุดยอดเลยครับ <coughs> อันนี้เป็นการหวนกลับคืนมาติดทีมชาติ ในรอบปีนี้หรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> หลังจากที่หยุดพักไปในเรื่องของสุขภาพไหม
ครับ
เจ็บบ่ ครับน้องเดี่ยวนะครับ เซนเตอร์แบ็กของทีม โตโยต้าพิมพลสื่อสปอร์ตนะครับ เพิ่งหวน ตัวหลัก
ตอนนี้สภาพร่างกายไม่100%ยังไม่ฟิตก็เลยต้องมาอยู่ทีมสำรองก่อน
อยู่ทีมสำรองครับ เอาไปไงนายประตู
ต้องเล่นก็ประตูหลาย
เป็นไงประตูพร้อมไหมวันนี้
มาวันแรก พอมาถึงสนาม ก็ที่แรกก็ ว่าทีมเราก็ย่ำแย่อยู่ไม่รู้จะเข้ารอบไหม แต่พอมาถึงสนามเลยวันแรกที่ผมมาจับประตูให้ ก็ได้เข้ารอบทันทีเลย
เข้ารอบทันที
ดีใจ
ยังไม่ลงสนามเลย
ยังไม่ลงเข้ารอบแล้วครับ
รู้แล้วว่าทำไมนักเตะทีมชาติคัดยังไง
คัดตรงไหน
ใครเจ็บปุ๊บติดทีมชาติเลย
ผู้ใดบาดเจ็บติดทีมชาติเลย
มาติดทีมชาติเลย
เอา
ผู้ใดบาดเจ็บปุ๊บติดทีมชาติเลย
ตอนนี้มันเรียกว่าติดแต่ทีมชาติก่อน
แมน
พี่แล้วจังดันไปไหม
ตอนนี้ทีมชาติจะมีแต่คนหน้าตาดีๆ หลังจากนั้น คนไหนแก่แล้วก็เขาก็จะคัดคนขี้เหร่ออกไปเรื่อยๆไปอยู่ทีมสโมสรเนี่ย
นี่เล่นตำแหน่งไหนผู้จัดการสมพร ศูนย์หน้าใช่ไหม มั่นใจไหมวันนี้คิดว่าจะยิงได้ไหม
มั่นใจครับ
กี่ลูก
ศูนย์หน้าผ้าเย็นมาแล้วครับ เบียดคนนี้จากศูนย์หน้าเดิมนี่กลายเป็นผู้รักษาประตูครับตอนนี้ ตำแหน่งเปลี่ยนเลยครับ
ตำแหน่งเปลี่ยนเลยใช่ไหม
อะไรอย่างน้อยผมเข้ารอบแล้วผมสบายใจ
คิดว่าจะยิงได้ไหม
วันนี้มีลุ้นครับ
มีลุ้น
บอกให้ไปใส่สตาร์ทยิงเอามาให้แล้วสตาร์ทยิงประตูน่ะไนกี้ตัวนั้นน่ะมันเป็นสตาร์ทยิงประตู
มันก็เหมือนเป็นรางวัลที่ทำให้นักฟุตบอลเนี่ยพยายาม
เดี๋ยวมันมีรางวัล Man of the Match ด้วยนะ
Man of the Match ด้วยวันนี้
ไม่เป็นไรถ้าผมเซฟมากๆผมอาจจะได้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
เซฟดี
ขอบคุณครับคุณพิวัฒน์เข็มบุญครับน้าชาติศูนย์กีฬาสื่อสปอร์ตสื่อของคนนักกีฬานะครับที่
นี่ทีมคู่แข่งนะครับ พร้อมแน่นทุกตำแหน่งเหมือนกันนะครับทีมคู่แข่งวันนี้ สุทินใช่ไหม คู่แข่งเราวันนี้ทีมอะไรนะ
สุทินการยาง
โอ้สุทินการยางเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังมาเบิง คลิปต่อไปเด้อครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิงสิเอาลงให้เบิงว่า นักเตะทีมชาติที่มาในเสื้อสีเหลืองเนี่ย สิชนะบ่
งามแต่
งามบ่ เออสวยสวยสวย
ใส่เบอร์ไปหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวค่อยมารับชมนะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับผม ว่าทีมโตโยต้าพิมพลสื่อสปอร์ตหรือว่าทีมชาติเนี่ย ทีมน้าชาติเนี่ย จะเข้ารอบ เป็นอันดับหนึ่งของสาย หรือว่าเข้าเป็นอันดับสองของสาย คือตอนนี้เข้ารอบแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะ เข้าอันดับไหนนะครับ ต้องมาติดตามนะครับ คลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนสวัสดีครับ